ทางสาธารณสุขของประเทศไทย คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำในการดูแลรักษาผู้ป่วยธาลัสซีเมีย ในระดับประเทศและระดับภูมิภาคมายาวนาน มีผลงานในการคิดค้นนวัตกรรม และมีการสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับธาลัสซีเมียที่เป็นประโยชน์ ต่อการพัฒนาการวินิจฉัยและการดูแลรักษาผู้ป่วย การจัดตั้งศูนย์ธาลัสซีเมียและโลหิตวิทยาในวันนี้จึงเป็นการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพ การดูแลรักษาผู้ป่วยธาลัสซีเมียให้มีคุณภาพดีขึ้นนี้ ผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน และผู้บริจาคโดยเฉพาะ ป้าบุญประจวบและนายแพทย์สุนทรศรีหงส์ที่ให้การสนับสนุนการที่ให้
บายเหล่านี้ และเป็นการชี้นำทิศทางของการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุผล และด้วยความที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีองค์ความรู้ในด้านนี้เป็นอย่างดี เราจึงได้ดำเนินการวิจัยเพื่อให้ได้มาซึ่งกระบวนการในการดำเนินงานเพื่อควบคุมและป้องกันกลุ่มโรคธาลัสซีเมีย
เพิ่มคุณภาพชีวิตในระยะยาวด้วยครับ
กระบวนการในการดูแลรักษาเพื่อให้ได้มาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วยเหล่านี้ ท่ามกลางปริมาณคนไข้ที่มีอยู่จำนวนมาก จึงยังเป็นปัญหา นั่นเป็นที่มาของนโยบายในเรื่องของการควบคุมและป้องกันกลุ่มโรคธาลัสซีเมีย
ใดๆนะคะ การตรวจเลือดตามปกติ ตรวจเลือดแบบทำงานแล้วก็ตรวจเลือดปีละครั้งเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ทราบนะคะ ถ้าอยากตรวจธาลัสซีเมียต้องตั้งใจตรวจธาลัสซีเมียถึงจะทราบนะคะ การที่คนเรามียีนแฝงธาลัสซีเมียเนี่ยก็ทำให้เมื่อแต่งงานกันก็มีโอกาสเกิดลูกที่มีโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงได้นะคะ
มา ก็คงเป็นส่วนหนึ่งซึ่งได้รับการ จัดให้โรคของธาลัสซีเมียและโรคโลหิตวิทยาเป็นหลักการของการศึกษาการวิจัยกลยุทธ์หลักของคณะแพทยศาสตร์ที่จะก้าวต่อไปในอนาคต วันนี้ผมก็มาอยู่กับอาจารย์ทั้งสามท่านนะฮะก็เมื่อกี้ตอนที่วิดิทัศน์เราเห็นว่ามีการบูรณาการระหว่างภาควิชาต่างๆนะครับก็เรียนว่าก็มีอาจารย์พิมพ์รัตน์นะฮะอาจารย์พิมพ์รัตน์เจริญขวัญเป็นหัวหน้าศูนย์นะครับธาลัสซีเมียและฮีโมโตโลจิกนะครับก็คงเป็นภาควิชากุมารเวชศาสตร์นะครับ